มันไม่สุด
โอเค อ่ะ ข้อนี้นะครับ ก็ จริงๆ หน้าตามันคล้ายๆ level J อยู่นะ ข้อนี้ แต่ใช้วิธีแบบ level J ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้สิ มันได้ แต่ว่า มันเลยอะเวลามันจะเกินแน่ๆ ถ้าเกิดว่าใช้วิธีตรงๆครับ ถ้าวิธีตรงๆเราทำไงครับ มันมีตัวแปร a b c ถูกไหม มันมีตัวแปร a b c อยู่นี้เนาะนะครับ วิธีตรงๆก็คือแทนค่าเพื่อกำจัดตัวแปรออกเนาะ นะครับ ก็คือ อ่ะ เอาสอนแบบตรงๆก่อนว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยดูซิว่าข้อนี้วิธีไหนดีที่สุดนะครับ คือมีตัวแปรอยู่3ตัวอยากให้กลายเป็นตัวแปรตัวเดียวเนาะ ทีเนี้ย หนูดูนะ มี b มี b มี b หมดเลยเนาะ คือทำตรงเนี้ย ดีไซน์ให้ตรงเนี้ยกลายเป็น b หมดเลยดีไหม ไม่มี c ไม่มี a อ่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าอยากให้กลายเป็น b หมด ดูดีๆนะ อันนี้เอาไว้ใช้ได้นะครับ แต่ว่าครูเลยสอนวิธีตรงก่อนนะครับ อยากให้กลายเป็น b หมดต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้เนาะ สมการนี้เนาะ นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น a เท่ากับ b บวก root 3โอเคนะ ส่วนสมการนี้ นะครับ ก็เป็นอะไรครับ c เท่ากับ b ลบ root 3เนาะ โอเคนะ แล้วเราก็ สมการที่1 สมการที่2 แล้วเราก็ไปแทนเนาะ เอาไปแทนตัวนี้ นะ ก็จะกลายเป็น b บวก root 3เนาะ อันนี้ b บวก root 3เนาะ ตัวนี้ตัว c เอาไปแทนก็จะเป็น b ลบ root 3เนี่ยมันก็จะกลายเป็น b หมดเลย ข้างล่างด้วย รวมทั้งข้างล่างด้วย นะครับ แต่ว่ามันก็จะยากเพราะว่า มันเป็นกำลัง3นะครับ อย่างไอตัวเนี้ย อย่างอันเนี้ยถ้าทำให้ง่ายขึ้นนะครับทำให้มันง่ายขึ้น เราควร modify มันนิดนึงก่อนเป็น a กำลัง3ลบกับ abc เนาะ บวกกับ b กำลัง3ลบ abc บวกกับ c กำลัง3ลบ abc เนาะ ส่วน a บวก b บวก c โอเคนะ แล้วก็ a บวก b บวก c a กำลัง3บวก b กำลัง3บวก c กำลัง3ลบ 3 a b c เนาะ ส่วน a บวก b บวก c ก็จะง่ายขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่สังเกตมันเป็นกำลัง3เนี่ย แล้วเวลาเราไปแทนนะครับ เวลาเราไปแทนเนี่ยปั๊บ ตัวนี้นะชุบเอาไปแทนเนี่ย มันเป็นกำลัง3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 ตัวนี้ก็ต้องแทน3ตัวถูกไหมก็แทน2ตัว b b ไม่แทนตัวเดียว b ไม่แทนเนาะ แทน2ตัว มันก็จะคิดเลขยาก นะครับ ครูทำดูแล้ว อย่างที่ครูบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเกิน 6-7 บรรทัดนี่ แล้วยังไม่เห็นทางอะนะ ยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะจบเนี่ย เปลี่ยนวิธีได้เลย ไม่เหมาะกับข้อสอบพวกสอบเข้าพวกมหิดลพวก อะไรพวกนี้อะเนาะนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถามว่าทำแทนตรงๆนี้ได้ไหม ได้ครับ แต่ มัน ไม่ work นะครับ ยาวเนาะอ่ะทีนี้ ถ้าเกิดอยากรู้ก็ลองทำต่อดูนะครับ ครูลบก่อน ทีนี้ทำไงดี ข้อสอบพวกนี้มันจริงๆมันเน้นเรื่องการที่เราคิดนอกกรอบนะครับ นี้เราคิดนอกกรอบก่อน เราจะทำไงกับมันดีอะในการที่จะใส่ตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราใส่ในรูปของตัวแปรก็อย่างที่เห็นน่ะ มันไม่จบไม่สิ้นนะครับ ยาว ทีนี้ครูก็เลยมองตรงนี้ว่า เอ๊ะ ตรงเนี้ย มันปิ๊งไอเดียว่า a ลบ b แล้วมันได้รูท3อ่ะ a กับ b ต้องเป็นอะไรอ่ะ เห็นปะ c ลบ b ลบ c ได้รูท3อ่ะนะครับ a กับ b b กับ c ต้องเป็นอะไรอ่ะนะครับ อ่ะ มาดูกัน a ลบ b เท่ากับรูท3เนาะ ครูก็เลยมองว่า เฮ้ย ดังนั้นถ้า a เท่ากับ ไอ้นี่ล่ะ เพราะว่าแสดงว่าอะไร อ่ะ อย่างนี้ก่อน a มากกว่า b และ b มากกว่า c ถูกปะ ถูกไหมครับ เนาะ เป็นอัตราเท่าๆกันด้วยเนาะ ถ้ามันจะลบกัน ถ้า a เป็น3รูท3ใช่ป่ะ แล้ว b เท่ากับ2รูท3ล่ะ ลบกันได้รูท3ไหม ได้ไหม ได้ แล้วถ้าเกิด c อ่ะ c เท่ากับรูท3อ่ะ เอา2ตัวนี้ลบกันได้รูท3ไหมเห็นไหม b ลบ c ได้รูท3ไหม ได้ เฮ้ย เราทำนายค่าก่อนได้ไหม แล้วค่อยเอาค่าไปแทนอ่ะ โอเคไหมครับ ก็เลยได้ชุดคำตอบมานะครับ เลยได้ชุดคำตอบนี้มา ว่า ว่า อันนี้แหละ3อันนี้ โอเคนะ อ๋อ ทีนี้ครูก็ลองแทนดูแล้วนะครับ ได้เหมือนกันนะครับง่ายขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าครูก็เห็นสังเกตเห็นอีกมันก็ยังยากอยู่ดีครูเลยคิดมาอีกหนึ่งชุดคำตอบครับ อีกชุดคำตอบหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือ ถ้าเราปรับลดมาอีกนิดนึงอ่ะได้ไหม a เท่ากับ2 root 3 b เท่ากับ root 3อ่ะ แล้ว c เท่ากับ0น่ะ เอามาลบกันได้ root 3เหมือนกันถูกปะเอานี้มาลบกันก็ได้ root 3เหมือนกันเนาะแสดงว่าได้อีกชุดคำตอบหนึ่ง แต่อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลยมี0ด้วยและตัวเลขน้อยกว่าด้วยโอเคปะนะครับ ครูใช้ชุดคำตอบสีแดงนะใช้ชุดคำตอบสีอันนี้ไม่เอา ได้แต่ว่าไม่เอานะครับยิง โอเค เราก็ได้มาแล้ว อ่ะอันนี้เอาให้ง่ายขึ้นก่อนละกัน ได้เป็น a กำลัง3บวก b กำลัง3เมื่อกี้ทำแล้วเนาะ c กำลัง3ลบ 3a b c เนาะส่วน a บวก b บวก c นะ คือ เดี๋ยวจะให้ดูนะมีคนครูให้คนนึงเขาช่วยทำให้ดูเนาะ ว่าดูซิเขาทำยังไงเนี่ยโอ้เกิน10บรรทัดนะ นะครับแล้วก็มาว่าครูด้วยว่า <laughs> ครูบอกว่าวิธีนี้ไม่ work ครูก็ตอบว่าวิธีนี้มันไม่ work นะอะไรเงี้ย อะไรนะยังไงต่อ โม้ลืมเลยอ่ะแทนค่าไปนะครับก็ได้เท่ากับอันนี้แทนค่าแล้วนะ
ฉีกเลย
2 root 3เนาะ2 root 3กำลัง3บวกb ก็คือ root 3เนาะ กำลัง3 c เท่ากับ0เห็นปะง่ายเลยถูกไหม3 a เท่ากับ3 root 3เฮ้ยโทษ2 root 3เนาะ2 root 3งั้นขนาด ทำให้ง่ายขึ้นแล้วยังจะผิดเลยนะ คือเมื่อกี้เนี่ยตัวเลขถ้าทำวิธีอื่นตัวเลขจะเยอะนะครับเสี่ยงผิดด้วย นะครับ ครูยังทำผิดเลยยังดูตั้งนานว่ามันผิดตรงไหนนะครับ a บวก b บวก c ครูบวกเลยแล้วกัน3 root 3เนาะเนี่ย บวกกัน3 root 3เนาะ จะไม่เปลือง ขี้เกียจเขียนนะครับ อ่ะได้เป็นเท่าไหร่8คูณ root 3กำลัง3ได้เท่าไหร่ นะครับ root 3กำลัง3ได้8เท่าไหร่3เนาะ3 root 3บวกกับ3 root 3 ลบกับ6 6 รูท3กำลัง2นะครับ6 รูท3กำลัง2 6 6 3 6 3 18เนาะ อ่ะ3 รูท3เดี๋ยวทำไมมัน อันนี้ล่ะ
ไปนอนซุกให้เลย
ทำไมเมื่อกี้มันออกทำไมนี้ไม่ออก
จึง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 
8 3 24นะครับ25 รูท3ลบ18 3 รูท3ทำไมตอนแรกออกอ่ะ ผิดตรงไหน นี่ทำแค่นี้ยังผิดเลยไม่ได้ทำนาน
เผ็ดไปไหน ตา Mew
3 รูท3 0
บ่นหิวแล้วยัง แหมมาดูปลาจด
8 9
สวย
ดูดิ
น่าจะ
ผิดไงนะ
มามามาทำให้มา
ผิดยังไงเนาะ
ไม่ต้องกลัวนมบ้านเราเยอะแยะ
อ๋อ ความซวยนะครับ ความซวย อ่ะ ไอ้นี่ ผิดตรงนี้ก็คือ c เท่ากับ0นี่ถูกไหม งั้นพจน์นี้หายนะครับ พจน์นี้ไม่มีเนาะ ออกก่อน ผิดง่ายๆอย่างนี้ก็เซ็งนะครับ ผิดง่ายๆอย่างนี้เราก็เซ็งกันไป อ่ะโอเคเอาใหม่3 รูท 3นะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย รูท3 8 3นะ8 3 24 24 27 27 รูท3 3 รูท3เนาะ จบเนี่ยตัดได้9เนาะ เนี่ย มันจะประมาณนี้ ถ้าเป็นวิธีที่ถูกต้องมันจะอยู่ราวๆเนี้ย6บรรทัดอะนะครับ6บรรทัดสั้นๆด้วยเนาะ นะครับ ไม่ควรจะยาวเนาะ เห็นไหม นะครับ แต่ลองถ้าใช้วิธีอื่นโอ้ยาวให้ดู นะครับ เดี๋ยวนะ จะเอาขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมเอาขึ้นได้ไหม ดูสิ มีว่า อ่ะเดี๋ยวค่อยว่าเนาะ อ่ะข้อต่อไปนะ ข้อต่อไปนะครับ ทอดลูกเต๋า2ลูกพร้อมกันความน่าจะเป็น ของแต้มรวมไม่เกิน6เนาะต้องรู้สูตรก่อนความ หาความน่าจะเป็นนะครับสูตรก็คือ PE เอ้ย PE อ่ะใช่ PE เท่ากับ NE ส่วน NS นะครับ ข้างบนคืออะไรข้างบนก็คือ นะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ จำนวน ของสิ่ง จำนวนของเหตุการณ์ ที่เราสนใจ นะครับ ส่วน S ก็คือจำนวนของเหตุการณ์นะครับที่ จำนวนของเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น นะครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจคืออะไรเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือแต้มไม่เกิน6นะครับ โอเคไหม เอามาหารด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เรียนต้องไปเรียนเพิ่มเติมนะครับเรื่องนี้ อ่ะทีนี้เรามาหา NS กันก่อนละกันส่วนใหญ่จะหา NS ก่อนเพราะ NS มันมักจะง่ายกว่า นะครับทอดลูกเต๋า2ลูกนะครับจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะครับก็จะมีเท่าไหร่ครับ ลูกเต๋าลูกที่1ออก1ลูกเต๋าลูกที่2ออก2 1เหตุการณ์ลูกเต๋าลูกที่1ออก1ลูกเต๋าลูกที่2ออก1ก็ได้ถูกไหมเป็น2เหตุการณ์นะครับไล่ไป ลูกเต๋าลูกที่5ออกเอ้ยลูกเต๋าลูกที่1ออก5ลูกเต๋าลูกที่2ออก4อย่างเงี้ยก็นับเป็น1เหตุการณ์ โอเคนะนี่ก็คือต้องคิด จริงมันต้องคิดให้เป็นเลยแต่ครูยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ พอเราเรียนเรื่องนี้เราจะรู้ว่ามันคือ6คูณ6นะครับไม่ต้องไปไล่ให้ก็ได้นะครับ ต้องเรียนเพิ่มนะถ้าเกิดไม่รู้นะครับ ไม่งั้นเราต้องมานั่งเขียนว่าเอ้ย เหตุการณ์1เหตุการณ์2ลูกที่1ลูกที่2เป็นยังไงนะครับเป็นเหตุการณ์ที่1อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะต่อไปหา N N E เนาะ NS หาไปแล้วเนาะได้เท่ากับ36 NE NE เนี่ยนะครับเอาลองจะจำลองเหตุการณ์ดู ผลรวมแต้มไม่เกิน 6 นะครับ แสดงว่า 6 ได้เนาะ ลูกเต๋าลูก 1 ลูก 2 อ่ะ ถ้าแต้มไม่เกิน 6 มีอะไรบ้าง 1 ออก 1 ออก 1 ไม่เกินเนาะ 2 เอ้ยโทษ ในกรณีที่ลูกเต๋าลูกแรกออก 1 นะครับ ลูกเต๋าลูกที่ 2 สามารถออกได้มั่ง 1 ก็ได้ 2 ก็ได้ 3 ก็ได้ 4 ก็ได้ 5 ก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับ 6 ไม่ได้ ได้ 5 เหตุการณ์นะครับ ได้ 5 เหตุการณ์ อ่ะ ตีกรอบปิดไปก่อน ถ้าลูกเต๋าลูกที่ 2 ออก 2 เอ้ย ทุกลูกที่ 1 ออก 2 ได้กี่เหตุการณ์นะครับ ลูกเต๋าลูกที่ 2 อาจจะออก 1 2 3 4 ถ้า 5 เกินละ ถ้า 5 รวมกันเป็น 7 เกิน 6 โอเคไหม ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ 1 2 3 4 5 ไม่ได้อ่ะ 5 ไม่ได้นะเมื่อกี้ 1 2 3 4 นะครับ ได้เป็น 4 เหตุการณ์นะ คาดเดาได้ไหมว่าเหตุการณ์ที่ 3 จะได้กี่เหตุการณ์ ก็ต้องได้ 3 เหตุการณ์เนาะ อันนี้ 5 4 3 เนาะ ถ้าลูกแต้มลูกแรกแต้มออก 4 ก็ต้องเป็น 2 เหตุการณ์เนาะนะครับ ถ้า 3 ล่ะ ก็ต้องเป็น 1 เหตุการณ์ โอเคนะ อ่ะ เขียนให้ดูก็ได้ อันนี้ก็ต้องเป็น 1 2 3 1 2 1 จบ โอเคไหมครับ ก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ 1 5 9 นะครับ 10 15 นะครับ 15 เหตุการณ์ ดังนั้นเนี่ย
มา
NE เท่ากับ 15
กินนมไหม
งั้นคำตอบมันคือเท่าไหร่ครับ เอามาแทนในสูตรนี้ก็เท่ากับ 15 ส่วน 36 นะครับ ตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้นะครับ
มากินนมเลย
แม่ 3 3 5 15 3
นมนมนม นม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 
1 3 3 2 6 5 ส่วน 12 มีไหม
อ่ะ
ไม่มี จบชีวิตนะครับ <laughs>
หิว
เนาะ ไม่มีเฉยเลยนะครับ ลองไปเช็คคำตอบถามอาจารย์ดูซินะครับ ผิดไหมเนาะนะครับ ทำแง่ถูกแล้ว confirm ทำแง่ถูกแล้วเนาะ อ่ะ ข้อนี้ก็กวนๆหน่อยนะครับข้อ31กี่นาทีแล้วนี่18โอ้ครับ แป๊บเดียว18นาทีแล้ว เขาบอกทรงกลมลูกหนึ่งเนาะมีรัศมียาวเท่ากับรัศมี ของฐานของกรวยกลม ทรงกลมลูกหนึ่งนะครับเป็นลูกบอลนะทรงลูกบอลเป็นทรงสามมิติ รัศมีของฐานรัศมี ยาวเท่ากับรัศมีของฐานของกรวยกลมก็มีกรวยกลมอันนึงเนาะตัวนี้กรวยอ่ะ รัศมีมันเท่ากัน เนาะ ก็คือ r นะครับ r ถ้าครึ่งหนึ่งของกรวยกลมเนาะ นะครับใส่ในเต็มพอดี ถ้ากรวยกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลาง x เซนติเมตร ถ้าทรงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางเนาะ ก็คือตรงนี้ x เนาะก็แสดงว่าอะไร r เท่ากับ x ส่วน2สิใช่ไหม ใช่ไหม กรวยกลมจะมีพื้นที่ผิวข้างเท่าไหร่ หาพื้นที่ของกรวยกลม พื้นที่ผิวข้างนะครับพื้นที่ผิวข้างคืออะไรก็คือ
น้อง
อันนี้ ก็คืออันนี้กรวยเนาะอันนี้กรวยก็คือข้างบนเนี่ย ล้อมรอบเลยนะ โดยที่ไม่เอาตรงเนี้ยไม่เอาไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย นะครับ พอกรวยถ้าเกิดไม่ได้ปิดมันก็จะเป็นกรวยโล่งๆนะ โอเคไหม
เองนะเชียง ก็หยุดกิน
พื้นที่ผิวข้างของกรวยเป็นเท่าไหร่ล่ะ
เมื่อ
มา
แล้วก็หยุดกินเลย
พื้นที่สูตรนะครับ
นะ กิน
สูตรก็เท่ากับ
ตัวเองนะ
pi r l เนาะ สูตรเท่ากับ pi r l เนาะ สิ่งที่เราต้องการคือ เราก็รู้อยู่แค่นี้ pi นะครับ r คือ x ส่วน2เนาะ ขาด l นะครับ เราหา l จากไหนเราก็ต้อง เอาจับกรวยมาเนาะนี้ กรวยมันเป็นงี้เนาะ โอ้ เอาใหม่ คือกรวยมันเป็นงี้เนาะ โอเคนะแต่ครูจับมองแบบด้านข้างแบบตรงๆเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะเห็นตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมพีทาโกรัสเนาะสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ ด้านนี้ L โอเคนะมันคือสูงเอียงนะครับสูงเอียงนะครับ อ่ะอันนี้คือ x ส่วน2เรารู้แล้วนะครับ ทีนี้ตรงเนี้ยเป็น h เนาะ มาดูช้อยแล้วเนี่ย คืออย่างนี้ครับ ข้อเนี้ย ปกติแล้วเนี่ยนะครับ จะเขียนอยู่ในรูปของ r เนาะ ก็คืออย่างนี้ ก็คือเราใช้ข้อมูลตรงนี้ ครึ่งหนึ่งของกรวยกลมเนาะ ไอ้ครึ่งหนึ่งของทรงกลม ก็ต้องใช้สูตร v ของ ทรงกลม ครึ่งหนึ่งของ v ทรงกลม เท่ากับ ปริมาตรของ ทรงกรวยนะครับ
น้าบอกว่าลาด้วย
สิ่งที่ได้มานะครับ
อืม ไป
สิ่งที่ได้มานะครับ อ่ะ เดี๋ยว ใส่สูตรให้ก่อน ทรงกลมก็4ส่วน3พาย r กำลัง3เนาะ คูณ เท่ากับกรวยก็คือ
ไม่ใช่ด้วยตอนนี้
1ส่วน3พาย r กำลัง2แล้วก็ h เนาะ สิ่งที่ได้มาก็คือ h เท่ากับย้ายนี้ไปให้หมดนะครับ มันก็จะมีแต่พายกับ r พายตัดด้วยเนี่ย เหลือแต่ r something r โอเคมาแล้วก็ไปแทน แต่ข้อนี้ดูดิ คืออย่างนี้พอเราไปแทนนี้ใช่ไหมนี่นะ สมมติปกติส่วนใหญ่มันทำอย่างนี้ไง แต่ข้อนี้มันกวนนะครับ แล้วเราไปแทนตรงเนี้ย h ก็จะหายไป เพราะเรา h ไปแทนไง โอเคนะครับ แต่ ปกติ h มันหายไปแต่ดูช้อยดิ h ไม่หาย ไม่หายเลยอะ ถูกไหม งั้นแสดงว่าอะไรครับ เขาไม่ได้เปลี่ยนรูปเป็น r นั่นเอง ก็คือไม่ต้องใช้เลยตรงนี้ ข้อมูลที่ให้มาไม่ต้องใช้ งั้นคิดตรงนี้โดยตรงเลยครับว่า pi r l นะครับ L เป็นเท่าไหร่นะครับ L ก็ใช้พีทาโกรัสเอา h กำลังสองบวก x ส่วน2ทั้งหมดกำลังสองเนาะ งั้น L จะเท่ากับถอดรูท h กำลังสอง บวกกับ x กำลังสองส่วน4จบ เอาไปแทนในนี้ ขาด L เนาะ ขาด L ตรงนี้ก็เอาไปแทน นะครับ รูท h กำลังสอง ตรงนี้ต้องคลุมถึงนี้เลยนะครับ h กำลังสองบวกกับ x กำลังสองส่วน4นะครับ อ่ะ มีไหม นะครับ ยังไม่มีเนาะ ยังไม่มีเลยนะครับ แสดงว่าเราต้องจัดรูปจัดยังไงมาศึกษาก่อน อ๋อ นี่ไงเขารวบตัวส่วนเนาะ เขารวบตัวส่วนนะครับ งั้นเราต้องรวบตัวส่วนบ้างอ่ะ ทำไงทำนี้อ่ะ นะครับ พายไว้อย่างเดิมก็ได้อ่ะ x ส่วน 2 รวบตัวส่วน เดี๋ยวขอลบข้างล่างออกก่อนไม่ใช้ละ ข้อนี้วัดความรอบคอบนะครับ จริงๆมันทำได้ทุกคนเลยข้อนี้ นะครับ ทำได้ทุกคน แต่วัดความรอบคอบบางคนก็จะไปหา r ก่อนไง นะครับ ซึ่งอ้าวไม่ต้องใช้นี่นา นะครับ ตัวนี้รวบเนาะรวบตัวส่วนก็จะได้เป็น root h กำลังสองบวก โทษ 4h กำลังสองบวกกับ x กำลังสอง ส่วน 4 ทันนะ นะครับ ถอดรูทได้ตัวหนึ่ง ก็คือ 4 ตัวนี้ถอดรูทได้นะครับ ก็ถอดออกมาได้เป็น2เนาะ ถอดส่วนได้ออกมาเป็นส่วน2เนาะส่วน2มารวมกับตัวนี้มาคูณกับตัวนี้เป็นส่วน4งั้นจะได้เป็นพาย x ส่วน 4
กินก่อนนะกินก่อนกินก่อน กินให้จบก่อน
รูท 4h กำลังสองบวก x กำลังสอง
เสร็จแล้วค่อยเล่น
อ่ะมาดูซิ ข้อไหนใกล้เคียง นะครับ ส่วน4นะครับส่วน4มีไหนส่วน4มีข้อ4กับข้อ5ส่วน4เนาะ ข้อ5แน่นอนเนาะเพราะ 4h กำลังสองเนาะกาปั๊บ นะ ใช่ไหมใช่ข้อ5ไหมดูดีๆสิใช่ไหม ใช่ โอเคนะครับ ข้อนี้นะ choice error นะครับข้อ30ลองไปเช็คกับ teacher ดูเนาะ